มีไหมคะเวลาที่เราคุยกับคนจีนเนี่ยบางทีเขาก็จะส่งพวก Sun Q แปลว่าอะไรอะวันนี้นะคะจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะเริ่มจากคำว่า Sun Q ก่อนนะคะ Sun Q เนี่ยก็คือ thank you นะคะ หรือว่า 谢谢ค่ะ อันที่สองนะคะก็คือปาปาเลี้ยวหรือว่าแปดแปดหกนะคะเวลาที่เราเห็นคนจีนส่งอันนี้มาเนี่ยแสดงว่า bye bye เลยก็คือแบบว่า bye bye ลาก่อนนะคะ อันต่อมานะคะ ถ้าสมมติว่าเขาส่งคำว่าห้าสองหนึ่งนะคะ五二一นั่นแปลว่า我爱你ค่ะ หรือว่าฉันรักเธอนะคะอ่ะแล้วก็เลขสองเลขสุดท้ายนะคะตัวนี้จะเป็นแบบเก่านิดนึงนะคะ แต่ว่าคนจีนก็ยังใช้อยู่เป็นเลขมงคล หรือว่าเลขอัปมงคลที่คนจีนใช้นะคะ อันต่อมานะคะก็คือคำว่าปานะคะ ปาหรือว่าฟ้านะคะ ก็คือแสดงว่ามีตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราเห็นคนจีนที่ชอบใช้เบอร์มือถือที่แบบเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 เนี่ยก็คือว่าแสดงว่าจะเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง ฟ้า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 ก็คือว่าแบบมีตังค์นะคะ มีความร่ำรวยนะคะ อันต่อมานะคะสี่นะคะ เลขสี่เนี่ยเป็นเลขที่คนจีนจะไม่ชอบมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นเลขอัปมงคลนะคะ ที่แปลว่า死นะคะ แปลว่าตายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราคุยกับคนจีนนะคะ ก็อย่าลืมดูตัวเลขนะคะ บางทีถ้าเราจะคุยกับคนจีนก็สามารถใช้ตัวเลขกับเขาได้ เขาจะรู้สึกว่า อืม ภาษาจีนคนนี้ดีนะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเรียนต่อประเทศจีนหรือเรียนภาษาจีนกับเหล่าซืออี้ได้ค่ะ